สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาดูวิธีการทำมะม่วงกวนสูตรของยายเอียงกันนะจ๊ะ ว่าจะทำกันยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมพร้อมกันได้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆ
มันจะไม่หวานนะ ม่วงเน่ายังอ่อนเลย
ทำอะไรอยู่จ๊ะ
ทำมะม่วงค่ะ
เอามะม่วงมาทำอะไรจ๊ะ
แปรรูปเป็นแผ่นกวนเป็นแผ่น
อ๋อ ต้องขูดให้ละเอียดเหรอจ๊ะ
จ้า
ปอกแล้วก็ขูดให้ละเอียดเนาะ
ไม่งั้นมันไม่สะอาด
อันนี้คุณยายกำลังทำอะไรจ๊ะ
มากวนมะม่วงค่ะ
อ๋อพอปอกเสร็จแล้วแล้วก็มาหั่นแล้วสับแล้วก็ต้องมากวนอีกเหรอ
จ้า
หนูนึกว่าเอาไปตากเลยซะอีก
หนักไม่เป็นแผ่นหรอกต้องกวนให้เหนียว
อ๋อพอกวนแล้วมันก็จะเกิดความเหนียวหนืดขึ้นมาเนาะ
จ้า
ทำยากเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะได้กิน
โอ้ยหลายตอนจังเลยขั้นตอน
นี่จ้ะทุกคน เราเห็นคุณยายแล้วนะจ๊ะ กำลังนั่งแปะ มะม่วงกวนอย่างพิถีพิถันอยู่จ้ะ ทำอะไรอยู่จ๊ะคุณยาย
ตากมะม่วงค่ะ
แดดกำลังดีเลยนะจ๊ะ
จ้า
วิธีการทำก็ประมาณนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วก็มี แมวมาให้กำลังใจ